ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมกะมาอยู่ในป่านะครับเดี๋ยวจะพาพี่พี่น้องนะครับ มาหาจักจั่นเรไรนะครับแล้วก็หาของป่านำกันนะครับแล้วก็เดินเล่นในป่าย่างหาของป่านำกันนะครับเนาะเฮากะมาเริ่มกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวฝนจะตกก่อนนะครับ ครับพี่น้องครับ ไอ้ลกขาบจักจั่นกะผมเห็นหลายๆนะครับ แต่ว่า โตจักจั่นเรไรนะครับ ท่านได้เห็นจักโตอยู่ครับแต่คิดว่ามีแท้ครับมีแท้เพราะว่าลกขาบมันหลายนะครับ เพราะว่าป่านี่มันเกิดทุกปีนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลองย่างไปหาต้นนั้นเนาะครับเนาะ กะ พี่น้องครับผมกะผมเห็น สีแดงๆนะครับ <laughs> เห็นสีแดงๆมาแต่ไกลเลยครับนี่ หมุนบ้ามาครับเนี่ย เนี่ย นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับเป็นนอขึ้นมาเนาะ ครับพี่น้องนอนี่ก็งามเติบอยู่ดีครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาใบไม้ออกให้เบิ่งเด้อ นี่ โอ้ มีสองเขาครับผมนี่ กำลังงามเลยครับกำลังแบบ แตกๆขาวๆออกมาเนี่ยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องขุดเลยนะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดสิงามบ่ นะครับ ต้องขุดเลิกๆไว้เติบด้วยครับเนาะ เพื่อมันอยู่ลึกนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดเสียดายของนะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สวยๆงามๆเลยครับนอนเนี่ย อืม อุ้ย โตขาดไหมครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้บ่ขาดบ่ขาดนี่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  อุ้ย ตกใจไปครับนึกว่ามันขาด ตัวนี้งามนะครับ สภาพแบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ย โอ้ขี้ดินอบไว้เอ้า โอ้ยเนาะ ก้นแว่งครับบ่แม่นมีดสับเด้ แสดงว่าไอ้ มีแนวแหนมันนะครับ สงสัยเชื้อรากินมันนะครับ จักจั่นเรไรนี่มันเป็นเชื้อรานะครับมาเกิดอยู่เทิงหัวโอ้ยตาขาวจันพานเลยครับ เนี่ย โอ้โอ้โอ้ งามอยู่ครับสภาพตัวนี้ เดี๋ยวค่อยไปแกะดินออกที่หลังนะครับเนาะนี่ ตัวนี้แบบ ตาสีขาวเลยครับตัวนี้ สวยงามขนาดครับผม กะได้มาหนึ่งแต้มนะครับนี่ สวยงามนะครับนี่เพราะว่า สีเขาก็มีสองเขาพอดีนะครับเดี๋ยวมาแต่ไกล เนาะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ไปหาเมืองต่อนะครับ ว่ามีอีกบ่นะครับ ร่มก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มค่ำแล้วโอเคครับ นะครับ เอามาจัดการเบิ่งกันเลยว่างามบ่ บุ้ย ตัวนี้มีหน่อเดียวนะครับ หนึ่งแดงสมๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้งามครับงามกว่าเมื่อกี้อยู่ เมื่อกี้มีสองเขาอันนี้มีเขาเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองขุดเบิ้งนะครับแต่ว่าจะค่อยๆขุด โอเคครับงัดขึ้นมาแล้ว เอามือไป จมเอาตัวมันข้างล่างนะครับ เผื่อมันยังพอถึงหรือว่ามันจะหักอีกอย่างนะครับ บุ้ย ตัวนี้ยังเป็นเสื้อลายอยู่เลยครับนี่ เสื้อลายขาวๆเลยครับนี่อุ้ย สภาพงามครับ หืมหืมหืมหักซะเนาะ โอ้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  ได้อยู่ครับ เขาเกือบหักครับผมนี่ ตัวนี้ยังเป็นเสื้อลายอยู่เลยครับเนี่ยตัวนี้ บุ้ยโอ้ วาย <laughs> เขาเกือบหักแล้วครับอ่อนแห้ง ตัวนี้สวยงามแห้งครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้สวยงามแห้งนะครับ เพราะมันมีเสื้อล่านำนะครับถ้าเสื้อล่ามันแห้งมันก็จะเป็นแบบ แข็งๆขาวๆงามๆนะครับตัวนี้ ก็โอเคครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ไปหาอีกครับ กาเพื่อนๆครับ ได้มาสองแต้มแล้วครับนึกว่าสิบ่มานครับเมื่อเนี่ยเห็น ลงมาทีแรกเป็นเงียบๆนะครับบ่พออิหยังเลยนะครับ แต่กะใครอยู่พอหาไปสักพักกะ ได้ตัวหนึ่งตัวสองก็ตามมาติดๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะหาขึ้นออกไปทางออกนะครับมองจอดรถนะครับตอนนี้ก็จะหาโมงแล้วนะครับ กะโอเคครับเดี๋ยวลองหาต่อนะครับครับ ผมพอครับผมพออีกแล้วนี่ครับ หลายอยู่ครับนี่นี่ตัวนึงเลยนี่ เห็นไหมครับนอนนึงอยู่นี่นะครับ นี่ครับนอนนึงก็อยู่นี่ นับกันเด้อนับกันเด้อ นี่ครับนอนนึงบักง่ายเลยครับนี่ นอนบักง่ายเลยครับนี่ ปาติโท นี่ครับนอนหนึ่งอยู่นี่ นี่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับ ไม้ไม้ปกอยู่นี่ สี่นอครับ สี่นอครับผมมองเดียวเลย สุดยอดครับ สี่นอเลยครับเดี๋ยว มาเริ่มมาเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะคำนะครับเนาะ ครับผมนี่ มาเริ่ม ขุดตัวนี้ก่อนนะครับ เขางามเลยดิ เขาสูงนะครับตัวนี้ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอเคครับ ต้องค่อยๆครับเมื่อกี้เขาหักเลยครับ พาด ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอา เฮ้ย เป็นหูอยู่นี่เอา ใส่ละตัวมันมาเนี่ย โอ้นี่โอ้นี่โอ้โอ้ หมดหมดหมด นี่ปาดติโท ตัวนี้ <laughs> ปาดเสือลากกันยังอยู่ครับ โอ้ สวยงามนะครับตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับ พออยู่ทางกลับพอดีครับผม นี่ สุดยอดครับผม อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ นี่ครับเอาตัวไกลก่อนนี้เนาะนี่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  นี่ครับ ตัวนี้เขากะ ไม่ค่อยสูงมันเลยครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นยังไงนะ ขุดอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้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 ยตัวนี้โอ้ โอ้ นี่ครับ ตาขาวๆเลยครับตัวนี้ งามเลยครับตัวนี้ เป็นเขาเดียวแต่ว่ามีสามแหนงนะครับเนาะ นี่นะครับ อยู่ต้นเดียวกันครับผม อีกตัวหนึ่งครับนี่ โอเคครับติงแล้วติงแล้ว ติงแล้วติงแล้ว เอางัดครับโอเคครับ ติงแล้วใส่มือครับบัดนี้ ใส่มีดบ่ได้ครับเดี๋ยวมันหัก ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอเคครับผม ก็ค่อยๆนะครับเนาะ เสนอตัวอยู่เสนอ โอ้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  อยู่ปะเนาะ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ครับ อุ้ยหัก หักหัวหนึ่งครับผม โอ้โห บ่เป็นหัวนะครับ มันจะเป็นแบบอีกหน่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าเกิดอยู่ตรงก้นมันนะครับเนาะนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาหาแบบ อ๋อ เอาอีกนึงนะครับเนาะ อยู่ไสเนาะ โอ้นี่ครับ เห็นแล้ว โอเคครับ นี่จัดการมาแล้วครับ สามตัวครับ สามตัว ต้นเดียวกันเลย เนาะ อืม สอดใบไม้เลย นี่ ตัวนี้งามอยู่ครับ แบบลวดลายสวยงามเลยตัวนี้ อ่ะ โอเค บ่ลายใหญ่ห้างครับ ขุดเลย เริ่มจะมืดแล้วครับ แสงแดดใกล้จะเบิดแล้ว นะ โอเคขึ้น อุ้ย หักไปเนาะ คืองัดแห้งแท้เนาะ ฝ่าวอะไรก็สิเสียของนี่นะครับเนาะ โอ้ย บ่เสียของครับ สวยงามเลยตัวนี้ ปึ๊บ นี่ โอ้ย เต็มเต็มเลยครับตัวนี้ สวยงามขนาดเลย เดี๋ยวไปกล่องให้เบิ่งครับ นี่ ตั้งให้เบิ่งคักๆเลย แม่ ออกง่ายพร้อมตัวนี้ สี่นอครับ นอหนึ่งกำลังปงเนาะ นอหนึ่งเกือบหัก <laughs> กะโอเคครับ ต้นนี้ได้สี่ตัวครับ กำลังจะคำพอดีครับผมนี่ นี่ มืดพอดีครับนี่ ตะเวนกำลังจะตกดินนะครับ ยุงกำลังหลายนะครับ โอเคครับ ถือว่าหมานอยู่ ย่างกลับแล้วครับอันนี้ เนาะ ก็คือว่าจะกลับแล้วครับ ย่างมาหอดทางออกจะไปเอารถแล้วนะครับ แต่ว่าพออีกแล้วครับตัวนึงนะครับบ่เอาก็คงสิบ่ได้นะครับ <laughs> ได้ได้ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ เขาก็งามอยู่ครับ แต่ว่าเริ่มค่ำแล้วเริ่มบ่ค่อยเห็นนะครับ เริ่มมืดแล้ว ในกล้องก็สิออกขาวๆอยู่นะครับ ขุดเลยนะครับเนาะอุ้ย มีหักใหม่ครับ ติดหักใหม่ ต้องใส่มือแล้วนะครับ โอ้ย มีหักใหม่ครับ ดึงบ่ขึ้นเลย อุ้ย ตัวนี้อยุดตื้นครับ บ่ค่อยลึกปานใดนะครับเนาะ นี่ หุย นี่ครับ เป็นเสื้อล่าครับผม ฝั่งนี้ โอ้ย เห็นหอดตาครับ ตาเขาจันพานอยู่ครับ <laughs> ก็โอเคครับผม ครับก็โอเคครับมื้อนี้มีตาแต้มสวยๆนะครับ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับเนาะแต่ว่าผมก็หาเรื่อยๆนะครับด้วยความชอบความมักของผมนะครับเพราะว่าป่าแถวบ้านผมมันก็อุดมสมบูรณ์นะครับ เริ่มมีจักจั่นเรื่อยๆนะครับหน้าฝน ก็โอเคครับเดี๋ยวจะขอปิดคลิปจบภารกิจนะครับไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเข้ามาหากันใหม่นะครับก็โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ